สวัสดีวันนี้จะมารีวิวนี้นะ มาม่า สูตรใหม่ ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นน้ำซุปนี่ทำมาแล้วน้ำแดงเชียว ก็มันเป็นสตูไก่ดูจากรูปนะข้างหลังก็บอกนะว่าต้ม น้ำแดงซองสีแดงใส่กับน้ำ500 ml แล้วก็เส้นใส่ลงไป แล้วก็ จนมันสุกแล้วเราค่อยใส่ซองสีเขียวลงไปซองสีเขียวเหมือนมันเป็นแป้งอะ คิดว่ามันเป็นแป้งใครอยาก สั่งซื้อเดี๋ยวจะติดลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างนะ นี่เรามาลองดูโอ้น่าจะเป็นแป้งแหละเพราะว่าน้ำมันจะเป็นข้นๆเหนียวๆหน่อย มันเป็นซุปอะ รสชาตินี้ ไปคนละทางกับรสเผ็ดเลยนะ เส้นเราก็คิดว่าน่าจะเหนียวนุ่มกันดี นี่คือ texture มันนะ โอ้ยมันซิดด้วยไม่ใช่ มันกระเด็นอะ ลาชัดๆเลย <laughs> นี่ มันเป็น แบบนี้ รอ เหนียวนุ่ม รสชาติก็ แปลกๆดี มันเป็นเหมือน ซุปอะ มันเหมือนน้ำซุปแบบ ถ้าเทียบเป็นบ้านมันก็น่าจะเหมือนต้มยำอะ เป็นซุปแบบเหมือนรสชาติเหมือนต้มยำมันแตกต่างกับรสเผ็ดมากเลยนะแตกต่างมากๆอะ มันเป็นสตูไก่เขาบอกว่ามันเป็นสตูไก่รสสตูไก่ ถามว่าเผ็ดไหม ก็เผ็ดน้อยกว่าตัวนั้นอยู่นะ แบบนี้ ยังพอทนได้อยู่ ทำไงกินหมดเนี่ย เราคิดว่าน้ำมันทำให้ เจือจางลงอ่ะ มันก็เลยจะไม่เผ็ดร้อนเหมือนตัวเก่ามันจะแบบ โอ้พ่นไฟได้เลยอย่างเงี้ย ถามว่าความแตกต่างในแตกต่างอะ ตัว สูตรเผ็ดสูตรชีสเนี่ยยังมีความเผ็ด ร้อน แล้วก็สูตรครูไม่แตกต่างกันมากแต่ตัวนี้ แตกต่างกันนะ ถ้าใครอยากลองแบบเป็นน้ำซุปเป็นแรม ลองตัวนี้ได้ ถ้าเบื่อแบบแห้งแล้วก็กินแบบน้ำ เหนียวนุ่ม เหมือนเดิม เส้นยังคงความเดิม เส้นแบน อร่อยไปอีกแบบนึง ร้อน เขาจะติดลิงก์ถือไว้ข้างล่างนะแล้วก็ใครอยากได้ของที่แจกก็อยู่ข้างบนนะติดตามเฟซเราด้วยนะ เขาจะแจกจริงๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ได้ <laughs> ไม่ว่ากัน มีทั้งคนชอบแล้วก็มีทั้งคนเกลียดทุกคนมันมีอยู่แล้ว เผ็ดนะแต่เผ็ด รับได้ เหมือนน้ำมูกเลย โยโยโยอ้าว กระเด็นไปทั่วเลย ร้อน มาหาซื้อมาทานนะมาหาซื้อมาทาน รสใหม่ <laughs> ถือว่า อาการไม่หนักมาก <laughs> เผ็ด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  จิ้ว สตูมาก สตูแต่ไม่เคยกินสตูเป็นไง <laughs> อร่อย บอกคำเดียวว่ามันอร่อย แบบแห้งมากินแบบน้ำนี่ซอฟต์ลงเยอะเลย ถือว่ามาม่ายี่ห้อนี้เนี่ย เขาเน้นแบบ รสชาติแบบ โอเคอะโอเคมาก ไปหมดแล้ว อีกประมาณ10คำมั้งถึงจะหมด <laughs> เออ เหมือนจะร้องไห้เลยอะ ติ้ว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  เผ็ด แต่ อร่อย <laughs> ให้ความเผ็ดเนี้ย น้อยกว่าตัวดั้งเดิมนะ ตัวนี้ ไม่ค่อยเผ็ดสักเท่าไหร่ รับได้รับได้ ปกติเนี้ย น้ำมูกแตกแล้ว <laughs> เริ่มจะเลอ กินง่าย กินง่ายมาก น้ำนี้ ตัวซอสมันเป็นแบบเหนียวๆนะ มัน แบบว่ามันทำแบบเป็นเข้มข้นอะแล้วมันผสมน้ำก็จะเจือจางอะ ร้อน เหงื่อออก ร้อนร้อนร้อน <laughs> ร้อนเนาะ เป็นคนไม่ชอบซดน้ำ แบบ กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรไม่ค่อย ซดน้ำซดอยู่แต่ว่าเป็นคนแบบโหซดจนเกลี้ยงเลยนะไม่ใช่คนอย่างนั้น แบบว่าถ้ากินแบบแห้ง มีน้ำซดคล้องคอได้ก็โอเคแต่ไม่ได้เป็นคนชอบกินซดน้ำจนหมดเกลี้ยงถ้วยอย่างนั้นก็ไม่ใช่ เป็นคนแบบ แปลกดีบางคนก็คนเราชอบต่างกันเนาะ ก็แล้วแต่คน หมดแล้ว น้ำมันเหนียวเข้มข้นดี เบื่อแบบแห้งก็มากินแบบน้ำดู ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องลองให้หมดทุกอย่าง หมดแล้ว โอ้ หมดเลยไม่สุดขี้มูกเลย <laughs> เนี่ยหมดแล้วก็เล็มๆนิดหน่อยละกันนะ <laughs> เนี่ยหมดละ ก็กินหมด ถามว่า อร่อยไหมอร่อยมากถ้าใครติดส่งซื้อก็อยู่ที่ล่างข้างล่างนะเราติดลิงก์ให้อยู่สำหรับคนที่หารสนี้อยู่โอเค บ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะฝากกด subscribe ด้วยบ๊ายบาย